สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะคะ มาชมสินค้า แล้วก็มาสำรวจดูว่าสินค้าราคา มีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ สินค้าในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็น สินค้าที่ผลิตภายในประเทศมากกว่าที่จะนำเข้านะคะ shelf นี้จะเป็นอาหารสำเร็จรูปคือพวกแฮมต่างๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นอาหารหมักดอง ปูดอง แล้วก็ปลาหมึกดอง shelf ถัดมาก็จะเป็นอาหารทะเล สดนะคะ อาหารทะเลสดนี้ก็มีพวกปลาหมึกนะคะ อย่างสินค้าอันนี้ก็เป็นปลาหมึกยักษ์นะคะ ปลาหมึกยักษ์นี่ก็ตกประมาณตัวหนึ่งก็150 บาทนะคะ ก็ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกตัวกลมก็ตัวละ150 2ตัวก็300 บาทนะคะ วันนี้จะเน้นอาหารสดอาหารทะเลมากกว่านะคะ วันนี้เราซื้อปลาหมึก2แพ็คค่ะ แล้วก็มาดูปลาใหญ่มากนะคะ ส่วนมากแล้วปลานี่เขาจะทำดิบนะคะ แล่เนื้อบางๆ วันนี้เราจะมาซื้อหอยเป๋าฮื้อไปต้มไปแกงนะคะ หอยเป๋าฮื้อนี่ก็เป็นหอยที่อาศัยในทะเลน้ำลึกนะคะ อาศัยตามโขดหินค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหอยแครงค่ะ หอยแครงนี่ก็ ตกแพ็คหนึ่งก็300กว่าบาทนะคะ ถ้าใหญ่ก็จะได้น้อยลงนะคะ ถ้า อันเล็กก็จะได้เยอะกว่า ก็สดสดทุกตัวเลยนะคะ วันนี้จะเน้นอาหารสดเพื่อที่จะซื้อไปกักตุนใส่ช่องฟิตไว้ทานนานๆได้นะคะ นานๆได้ออกมาซุปเปอร์ทีก็จะเก็บกักตุนไว้เยอะๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกมาซื้อบ่อยนะคะปลาหมึกยักษ์นี่ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ150 บาทนะคะ 2ตัวก็300ค่ะ อันนี้แม่ย่าก็จะซื้อปลาคุนบีเป็นปลาเนื้ออ่อนปลาทะเลนะคะ ปลาแห้งค่ะ ต่อไปเรามาดูเชลเนื้อสัตว์กันบ้าง อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ ที่เขาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีต้มจืดนะคะ เนื้อวัวนี่ถ้าเป็นเนื้อที่อร่อยนะคะ เขาบอกว่าให้สังเกต มันจะมีเนื้อติดมันด้วยนะคะ เขาเรียกฮันนูนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อวัวที่มีราคาแพงนะคะ ฮันนูหนึ่งชิ้นนี้ก็ ตกประมาณชิ้นละ300 บาท 600 นะคะ 2ชิ้น ชิ้นบางๆนะคะ บางมาก อยู่ในเมืองหนาวเราจะออกไปตลาดทุกวันเหมือนอยู่เมืองไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งละสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวย และอีกอย่างก็เป็นการเซฟค่าใช้จ่ายในการเดินทางออกไปได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเนื้อฮันนูแพ็คนี้มีชิ้นเดียวนะคะตก
ก็ 600 ชิ้นเดียว 600
ประมาณ600 บาทนะคะ มันอร่อยกว่านะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ พิซซ่าถ้าเกิดว่าเราต้องการซื้อพิซซ่าที่แช่แข็ง เขาก็จะทำเป็นแพ็คออกมาให้นะคะ สามารถที่จะนำไปเข้าเวฟแล้วก็ รับประทานได้เลยนะคะ พิซซ่าแช่แข็งค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อครบหมดเรียบร้อยนะคะ ได้เท่านี้นะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ1คันรถค่ะ ก็ตกเป็นเงินประมาณ10,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ